ซึ่งที่นี่แหละเป็นที่แรกที่เขื่อนได้มาพูดเรื่องนี้แหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เขื่อนพร้อมแล้วที่จะยอมรับว่า เขามาเลยเขาบอกว่าทุเรศวิปริตอุบาท มึงควรตายอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนเอาความฝันเขื่อนนะครับขยี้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 แล้วก็โยนทิ้งแล้วก็จุดไฟเผาอย่างเงี้ยครับถ้าสังคมเขารับเพศเราไม่ได้เขาต้องรับงานเราได้เขาต้องรับรอยยิ้มเราได้แล้วเขาคงอยากรู้จักเราแล้วก็ยินดีที่จะรู้จักเรามากกว่าการที่เราจะเป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยครับเพราะเขื่อนรู้สึกว่าตอนนั้นมันปลอดภัยกว่ามันเซฟกว่าที่เราจะเป็นคนคนนี้ที่ทุกคนได้เห็นกันหน้ากล้องครับ สวัสดีครับ ภัทรดนัย เศรษฐสุวรรณนะครับหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันก็คือชื่อเขื่อนครับแล้วก็เคยอยู่วงเคโอติกมาก่อนครับก็หลายสิบปีแล้ว ตอนนี้เขื่อนยังศึกษาปริญญาเอกอยู่นะครับด้าน Existential Psychotherapy ครับตอนนี้บรรจุเป็นนักจิตบำบัดฝึกหัดที่อังกฤษครับซึ่งก็ยังทำงานกับclinical practice ที่อังกฤษอยู่แล้วก็กลับมาไทยเนี่ยเพื่อจะได้เก็บประสบการณ์เกี่ยวกับทำจิตบำบัดที่เมืองไทยด้วยครับ เขื่อนคิดมาตลอดนะครับว่าชีวิตวัยเด็กเขื่อนเนี่ยค่อนข้างอู้ฟู่ happy แล้วก็สนุกมากเลยอย่างเงี้ยครับจนได้มาทำงานกับตัวเองหลังๆเนี่ยก็ได้มารู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวัยเด็กค่อนข้างหนักนะรู้สึกว่าตอนนั้นที่เราบอกตัวเองว่าเรามีความสุขหรือ happy เนี่ย เพราะว่าสังคมบอกว่าเขื่อนมีความสุขว่าเขื่อนต้องมีความสุขสิเพราะว่าไปไหนก็มีแต่คนสนใจก็บอกตัวเองมาตลอดว่าเนี่ยมันคือความสุข คนเนี่ยจะเห็นเขื่อนว่าเป็นคนที่แบบสนุกสนานแล้วพอมาเจอตัวจริงเขื่อนเนี่ยจะรู้ว่าว่ะทำไมตัวจริงมึงแบบซีเรียสขนาดนี้เป็นคนที่จริงจังมากเขื่อนรู้ตั้งแต่เด็กเลยครับว่าเขื่อนเป็นคนที่แตกต่างแต่ไม่รู้ว่าความแตกต่างนี้มันคืออะไรอะแล้วพออายุได้13 14อย่างเงี้ยมันถึงเริ่มมาชัดแล้วยิ่งตอนเข้าวงการเนี่ยมันชัดมากว่าอ๋อที่เราแตกต่างเนี่ยเพราะว่า สังคมแนวคิดโดยรวมเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะฉะนั้นเคยบอกตัวเองมาตลอดเลยเคยไซโคตัวเองมาตลอดเลยว่าถ้าสังคมเขารับเพศเราไม่ได้ เขาต้องรับงานเราได้ เขาต้องรับรอยยิ้มเราได้มาเขื่อนโตมากับเสียงในหัวตลอดเลยว่าเขื่อนแบบ เป็นคนที่ไม่ดีพอนะแล้วในวันที่เขื่อนดีพอเนี่ยคือวันที่มันมีผลงานออกมาเป็นเลยกลายมาเป็นเขื่อนที่ทุกคนเห็นเวลาเขื่อนออกสื่อหรือเขื่อน present ออกผ่านโซเชียลมีเดียครับเป็นเขื่อนเวอร์ชันที่เขื่อนคิดว่าอยู่กับคนอื่น แล้วเขาคงอยากรู้จักเราแล้วก็ยินดีที่จะรู้จักเรามากกว่าการที่เราจะเป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเขื่อนไม่โทษใครตัวตนที่เขื่อนทำออกมาหรือว่า present ออกมาครับก็คือเป็นสิ่งที่เขื่อนเลือกเองเพราะเขื่อนรู้สึกว่าตอนนั้นมันปลอดภัยกว่ามัน safe กว่าที่เราจะเป็นคนคนนี้ที่ทุกคนได้เห็นกันหน้ากล้องครับ อึดอัดสิครับเขื่อนว่าความอึดอัด ความสำเร็จและความสุขเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้มันสามารถ coexist ด้วยกันได้การเป็น chaotic เนี่ยคือเขื่อน happy มากมันเป็นต้นทุนชีวิตที่ดีมากเขื่อนต้องขอขอบคุณแฟนคลับขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้เขื่อนเป็นเขื่อนในวันนี้เขื่อน grateful กับทุกอย่างมากมันอึดอัดในการที่ ในช่วงวัยที่เขื่อนควรจะได้ explore ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเขื่อนไม่ได้เพราะว่าเขื่อนเลือกที่จะเก็บมันเข้าไปเพราะเขื่อนรู้ว่าถ้าเขื่อนออกมาเนี่ยมันจะต้อง ไม่โอเคแน่เลยแล้วถ้าเกิดเขื่อน เลือกที่จะเป็นเขื่อนในแบบที่เขื่อนเป็น มันจะไม่ได้เอฟเฟกต์เขื่อนคนเดียวเพราะฉะนั้นแน่นอนความอึดอัดนี้มันเหมือนแบกเอาไว้ที่หลังเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบอย่างเงี้ยครับ แน่นอนครับแน่นอนครับเพราะว่า อย่างที่เขื่อนบอกครับผมถ้าเราเป็นตัวเองไม่ได้งานเราต้องดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขื่อนต้องการจะเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดเป็นลูกที่ดีที่สุดเป็นบอยแบนด์ที่ดีที่สุดถูกไหมครับแล้วมันกดดันมากถึงขั้นที่เรื่อง mental health หรือเรื่องการพบจิตบำบัดหรือจิตแพทย์หรือการทานยาเนี่ยสำหรับเขื่อนตั้งแต่ในวัยเด็กเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากครับ เราอยู่ในโลกที่เราต้องการคำว่าก้าวผ่านสำเร็จ success เขื่อนว่าเขื่อนไม่ได้ก้าวผ่านมันมานะครับเขื่อนเลือกที่จะอยู่กับ process ตรงนี้แล้วมันก็ยังเป็น process ของเขื่อนอยู่ครับที่จะเป็นเขื่อนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีการ break down หรือไม่มีประสบการณ์ในตอนนั้นนะเขื่อนมั่นใจมากว่าเขื่อนที่ได้นั่งคุยกับ เนี่ยที่ได้นั่งคุยกับกล้องในวันนี้ก็ไม่มีแน่นอนครับผมเพราะว่าแนวคิดมันก็จะไม่ได้ build เขื่อนมาให้เป็นเขื่อนในวันนี้ครับ คือต้องย้อนกลับไปอีกนะเรื่อง mental health เรื่อง disorder เป็นสิ่งที่เรา ที่สังคมบอกว่าควรจะเป็นอย่างเงี้ยเขื่อน ชัดเจนมาตั้งแต่เด็กมากเขื่อน expose ตัวเองมาเยอะมากหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่บอกเขื่อนมาตลอดว่าเขามีเขื่อนเพราะว่า เขาอยากให้เขื่อนเป็นพี่เลี้ยงเป็น caretaker ให้กับพี่สาวที่เป็นออทิสติก2คุณแม่เขื่อนเป็น bipolar type 2 ครับผมเพราะฉะนั้นก็จะมี mood swing มี depression mode มี manic มีอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เขื่อนเองเป็นคนที่ไม่สามารถ express my sexuality ได้เพราะฉะนั้นเรื่อง mental health เรื่อง LGBTQ อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเขื่อนเพิ่งมาจับตอนโตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างเขื่อน aware ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับว่ามันมีเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นในวันที่ Chaotic เริ่มแยกย้ายถูกไหมครับจริงๆเขื่อนเลือกที่จะอยู่วงการต่อได้นะแต่เขื่อนรู้สึกเลยว่ามันแบบเขื่อนอิ่มแล้วเขื่อนรู้ตัวเลยว่าเขื่อนไม่อยากทำแล้วอะเพราะว่าเขื่อน grateful เขื่อนได้เจอ success แล้วเขื่อนเหมือนเขื่อนพอแล้วอะครับแล้วเขื่อนรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเขื่อนแล้วมันไม่ใช่ ideal เขื่อนแล้วอะแล้วเขื่อนอยากทำงานอยากทำอะไรที่เขื่อนรู้สึกว่าเขื่อน passion ก็เลยตัดสินใจว่าอยากเรียนทางด้านนี้แหละเรียนทางด้าน psychotherapy เราก็เลือกที่จะไปอังกฤษไปเรียนปริญญาโท ทางด้าน psychology นี่ครับเริ่มจากตรงนั้นก่อนทุกวันที่เขื่อนตื่นมาอังกฤษแล้วเขื่อนโทรหาคุณแม่บ่อยมากคือเขื่อนจะบอกคุณแม่ตลอดว่า แม่ถ้าไม่ไหวหรือพี่ไม่ไหวอะแม่พูดคำเดียวนะเขื่อนทิ้งทุกอย่างเลย เขื่อนกลับบ้าน แล้วเขื่อนใช้เวลาค้นหาตัวเองนานมากว่าไอ้ความรู้สึกนั้นน่ะมันคืออะไร มันคือความ guilty ครับมันคือความรู้สึกผิดว่าทำไมเขื่อนถึง deserve ที่จะ ได้ไปใช้ชีวิตที่เขื่อนอยากใช้ที่ อังกฤษแล้วก็เรียนอย่างเงี้ยครับพอเขื่อนรู้ตรงนี้ปุ๊บเขื่อนก็เซตตัวเองใหม่แล้วก็บอกว่าโอเค เราทำตรงนี้เป็นการ invest เพราะฉะนั้นเขื่อนก็เลยมองว่าการที่เขื่อนไปเนี่ยเราเขื่อน guilty ว่าเขื่อนได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตที่ดีในต่างประเทศเนี่ยพอเพื่อที่จะได้กลับมาดูแลคุณพี่กับคุณแม่แบบจริงจังและเต็มที่ครับเขื่อนไม่อยากใช้คำนี้นะแต่ในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่งที่พร้อมจะรับผิดชอบจริงๆครับไม่ได้รับผิดชอบที่แค่คำพูดแต่รับผิดชอบที่การกระทำและเป็นการเลือกที่จะรับผิดชอบครับ เขื่อนไม่ได้เลือกที่จะ come out ครับผมเขื่อน come out เพราะว่ารูปคู่กับคุณเดเมียนมาหลุดออกมาจริงๆคือเขื่อนเป็นคนที่ clueless เรื่องเทคโนโลยีมาก แล้วคุณเดเมียนก็ clueless เหมือนกัน เวลาอัพ Facebook ก็คืออัพเนี่ย300รูป400รูปกดสไลด์อย่างเงี้ยดีนะไม่มีรูปโป๊หลุดออกมานึกออกไหมแล้วบังเอิญในรูปที่เขาอัพคือฟังจากฝั่งคุณเดเมียนนะรูปที่เขาอัพเนี่ยมันมีรูปที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเราเป็น couple กันนะเพราะมีรูปที่ครอบครัวอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นในวันที่เราโดน out เขาเรียกว่า outed นะโดน outed แล้วอะเขื่อนเลือกที่จะไม่ blame ใครเราก็เลือกที่จะรับผิดชอบตรงนี้แล้วก็ไปต่อก็เลยออกมาพูดว่าโอเค this is Damien we are very happy อย่างเงี้ยครับ เขื่อนไม่สามารถตอบได้เพราะว่าเขื่อนไม่รู้แต่เขื่อนเชื่อว่าในสิ่งที่เขื่อนเชื่อเรื่อง equality เรื่องเขื่อนเป็น feminist เต็มตัวเขื่อนเป็น LGBTQ+ activist เต็มตัวครับเพราะฉะนั้นแน่นอนมันต้องมีวันหนึ่งที่เขื่อน come out แต่ก็ต้องเป็นวันที่เขื่อนรู้สึกปลอดภัยด้วยเช่นกันเพราะอย่าลืมว่าในวันที่กว่าเขื่อนจะมาเป็นเขื่อนได้ในวันนี้เขื่อนโตมากับ10ปีที่เขื่อนค่อนข้างโดนแบบhate speech โดน cyber bullying โดนคนตัดสินค่อนข้างเยอะมากนะครับเรา come out แล้วทุกวันนี้ใส่กระโปรงก็ยังมีคนส่งข้อความมาเขามาเลยเขาบอกว่าทุเรศวิปริตอุบาท มึงควรตายอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นกว่าเขื่อนจะเจอพื้นที่ที่เขื่อนรู้สึกว่าเขื่อนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เนี่ยเขื่อนใช้เวลาเยอะมากเพราะเขื่อนเปลี่ยนใครไม่ได้เขื่อนห้ามเขาไม่ได้เขื่อนว่า hate speech พวกนี้หนึ่งประโยคสามารถทำร้าย เปลี่ยนหรือไม่ก็จบชีวิตคนบางคนได้เลยนะครับ เขื่อนเคยมีถึงขั้นที่ไม่ได้ส่ง DM มานะแปะเป็นแบบคอมเมนต์เลยนะว่า I อยากส่งตั๋วเครื่องบินไปให้ you มากแล้วพอ you บินมา I จะเชือดคออยู่หน้า airport ถึงขั้นนี้เลยนะจริงๆไปหาใน Instagram ก็น่าจะยังอยู่นะแต่ก่อนนะเขื่อนเลือกที่จะ ignore แล้วเขื่อนมา aware ตอนโตแล้วแหละว่าถ้าการที่เขื่อนเลือกที่จะ ignore คือการที่เขื่อน support hate speech พวกนี้เขื่อนไม่สู้กับเขานะแต่เขื่อนพิมพ์บอกเขาว่า this is not okay this is homophobic this is very homophobic I hope you can be open minded one day.
เขื่อนรักคุณเดเมียนมากแล้วทุกวันนี้ก็ยังรักอยู่ครับในวันที่ตัดสินใจเนี่ยคือวันที่เขื่อนเลือกแล้วว่าเขื่อนอยากใช้ชีวิตกับคนคนนี้เพราะหลายๆอย่างที่เราคิดหรือมุมมองในชีวิตหรือสิ่งที่เราต้องการสู้มันตรงกันมากเลยครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ เซ็น civil partnership กันอย่างเงี้ยครับจะพูดว่าไม่ได้แต่งงานก็ไม่ใช่จะพูดว่าแต่งงานก็ไม่ใช่ก็คือเราจด civil partnership กันก็เหมือนกับคู่ชีวิตอะมันเป็นการเซ็นแบบคู่ชีวิตนะเพราะถ้าเกิดแต่งงานเป็นสมรสถูกไหมเราเลือกที่จะไม่แต่งงานแบบ marriage ที่อังกฤษเพราะว่าเมืองไทยเราก็ยังไม่ถูกกฎหมายที่ Northern Ireland ตอนนั้นก็ยังไม่ถูกกฎหมายตอนนี้ถูกกฎหมายแล้ว เราเลยรู้สึกว่าเรา support equality ตรงนี้มากเราก็เลยจดเป็นที่มีอยู่ก่อนที่ Northern Ireland ก็คือ civil partnership ครับใช่ เป็นคำถามที่ยากนะทุกวันนี้เขื่อนก็ถามตัวเองบ่อยนะครับถามตัวเองบ่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขื่อนว่าพอได้มาอยู่ด้วยกัน หลายๆอย่างที่ มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันมีคิดไม่ตรงกันค่อนข้างมากแล้วมันทำให้เกิดปัญหาหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะครับเพื่อนเคยบอกเขื่อนนะว่าอยู่บางทีอะไรที่มันไม่ดีที่อยู่รู้สึกเขื่อนไม่บอกว่าเขาไม่ดีนะสิ่งที่ไม่ดีคือเขื่อนสิ่งที่เขื่อนรู้สึกนะครับเขื่อนต้องยอมรับตรงนี้ก่อนอยู่ปล่อยออกมาบ้างก็ได้นะเขื่อนบอกไม่ เขื่อนไม่ทำเพราะว่าเขื่อนให้เกียรติ เดเมียนมากวันที่เลือกที่จะอยู่ด้วยกันเราก็ตัดสินใจกันสองคนเพราะฉะนั้นวันที่เราแยกกันหรือตัดสินใจแยกกันเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจของคนสองคนเหมือนกันครับ มันเหมือนเอาความฝันเขื่อนนะครับขยี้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 แล้วก็โยนทิ้งแล้วก็จุดไฟเผาอะไรเงี้ยครับเพราะเขื่อนเชื่อมากเลยอ่ะเขื่อนเชื่อมากว่าแบบว่า this is it อ่ะนี่คือทางชีวิตที่เขื่อนอยากไปเขื่อนอยาก ทำงานเรื่อง mental health เขื่อนอยากมีคู่ชีวิตเขื่อนอยากมีลูกนึกออกไหมครับ ในวันที่เขื่อนเดินออกมาเขื่อนเชื่อว่าเขื่อน ไม่ได้ใช้อารมณ์เขื่อนใช้เหตุผลแล้วก็ เขื่อนกลั่นกรองทุกอย่างออกมาดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ คือคุณแม่ก็รับรู้ตลอดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณแม่ก็เป็นในคนหนึ่งในคนไม่กี่คนที่ เขื่อนรู้สึกปลอดภัยจะคุยได้จะแชร์ได้ ในวันที่ออกมา คุณแม่น่ารักมากเรื่องนี้ยังจำได้เลยว่าโทรบอกคุณแม่บอกคุณแม่เขื่อนไปต่อไม่ได้แล้วแม่เขื่อนเลือกที่จะเดินออกมา อันนี้ต้องให้แฟร์นะครับเขื่อนไม่ได้เลือกที่จะเดินออกมาคนเดียวนะครับเราสองคนเขื่อนกับคุณเดเมียนเลือกที่จะ separate กันเป็น mutual respect คุณแม่บอกเลยกลับไทยลูก กลับบ้าน ประทับใจมากอะเพราะว่า แม่ไม่ question เลยอะว่าเกิดอะไรขึ้นจำได้ว่าตอนคุณแม่บอกว่ากลับบ้านเนี่ย เขื่อนนิ่งแบบนิ่งไปเลยตัวชาหน้าชาเลยเพราะว่ามันมีหน้าที่หลายอย่างมากอะเขื่อนก็คุยเขื่อนก็เงียบไปแป๊บนึงเขื่อนก็บอกคุณแม่ว่าไม่ได้แม่ เขื่อนไม่ได้มาอังกฤษเพื่อที่จะมา ใช้ชีวิตคู่อย่างเดียว เขื่อนมาที่จะ เรียนปริญญาเอกด้วยเขื่อนเลือกที่จะไปต่อแล้วเขื่อนอยากให้แม่เนี่ยไว้ใจเขื่อนนะว่าเขื่อนทำได้ ซึ่งตอนนั้น struggle มากเพราะว่า เพราะว่าเขื่อนมีบล็อกมีออกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย เขื่อนโดนคนแบบ blame เยอะมากอะว่าเขื่อนทำอะไรผิดทำไมไม่อยู่กับคู่ชีวิตแล้วอย่างเงี้ย ซึ่งเขื่อนก็ยอมรับว่าตอนนั้นเขื่อนก็ไม่ได้กล้าออกมาพูดมากเพราะว่า มันคือความรู้สึกเขื่อนเองนะครับ ยังไม่พร้อมจะยอมรับกับตัวเองด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังงงอยู่เลยนะครับซึ่งที่นี่แหละเป็นที่แรกที่เขื่อนได้มาพูดเรื่องนี้แหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เขื่อนพร้อมแล้วที่จะยอมรับว่า ชีวิตคู่ที่เขื่อนเลือกที่จะไปมัน ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับแล้วก็ไม่ได้ไปต่อครับ คุณพ่อเขื่อนเสียช่วงโควิดคุณพ่อ คือสามีใหม่ของคุณแม่นะครับเป็นชาวอังกฤษเป็นมะเร็ง ซึ่งยากมากเป็นเรื่องใหญ่ที่บ้านมากเพราะตอนนั้นคุณแม่ล็อกดาวน์อยู่ที่หัวหินแล้วคุณพ่อก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล คุณแม่ก็เดินทางกลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นหนึ่งคุณแม่เนี่ย vulnerable มากคุณแม่เครียดมากสองคุณยายก็ล้มสะโพกหักแล้วพอมีโควิดเนี่ยเขื่อนสามารถทำปริญญาเอกเขื่อนทุกอย่างอะตอนนี้ coursework คุยงาน supervisor อย่างเงี้ยทำผ่านออนไลน์ได้ clinical practice หรือว่าองค์กรที่เขื่อนทำงานอยู่ก็ทำผ่านออนไลน์ได้ 2สิ่งที่สำคัญที่สุดชีวิตคู่เขื่อนไม่ได้ไปต่อเพราะฉะนั้นในวันนี้ไม่มีอะไรบังคับให้เขื่อนกลับมาหรอกครับเขื่อนเลือกที่จะกลับมาเขื่อนเลือกที่จะออกมาพูดว่าในวันนี้เขื่อนโสดเขื่อนเลือกที่จะ มาอยู่ตรงนี้แล้วให้บทสัมภาษณ์นี้แล้วเขื่อนก็เลือกที่จะยอมรับแล้วกับผลกระทบที่มันกำลังจะตามมาหรือเกิดขึ้นครับ มากมากแบบมากจนน่ากลัวครับมากจน ความรักสำหรับเขื่อนตอนนี้มันไม่ใช่มันสำหรับเขื่อนมันไม่ใช่แค่คนสองคนที่เอ้ยปิ๊งกันมีความสุขจังเอนโดรฟินเซ็กซ์ฮอร์โมนพุ่งนึกออกไหมมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับมันกลายเป็นเขื่อนต้องการคนที่มี ideology ตรงกับเขื่อนนะไม่ต้องตรงมากก็ได้แต่เป็นพอที่จะ coexist ด้วยกันได้ถ้าเกิดมองเรื่องความรักเนี่ยอาจจะมันมี criteria มากขึ้นที่ตอนเด็กๆไม่ได้คิดเพราะว่าถ้าเกิดจะต้องมา explore กันใหม่เขื่อนก็จะกลายเป็นลูปที่เขื่อนจะแบบไปเอาเขาให้มาก่อนอีกอะครับตอนนี้เขื่อนอยากเข้าสู่ช่วงชีวิตที่เขื่อนสามารถไปกับใครแล้วไปพร้อมกันได้เขื่อนเลือกที่จะไปพร้อมกันอย่างเงี้ยครับสำหรับการหาคู่ชีวิตนี่คือ ยากนะเขื่อนว่ายากนะสำหรับเขื่อน ไม่ได้ปิดกั้นครับเขื่อน fluid เรื่องความรักมากอาจจะเป็นความรักที่เป็นคนสองคนที่เข้าใจกันเป็นคนสองคนที่ get กันอาจจะไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์เลยกันก็ได้โหไม่รู้ว่าพูดยากมากเพราะสำหรับเขื่อนคำว่ารักมันกว้างมากเลยอะมันกลายเป็นอะไรที่ fluid มากตอนนี้เขื่อนว่าตอนนี้เขื่อนอยู่ในโลกที่ทุกอย่าง fluid มากอะครับ